บ่ให้ขาดบ่ให้เขินจากอันจากแนว
เออก็ดีละบาดเนี่ย มันจะมาค้ำมาคุ้นกัน เดี๋ยวก่อน
อันนั้น
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เคยแม่นไผ หาบกระดานค้อนกระตา
ได้อันไหนมาเนี่ย
ขนเข่าขนของสิไปใส่น้อ
ครับโอ้ยพ่อข้ามาแต่เมืองมันคำพูดดอกได้ยินว่าลูกหลานปลูกอ่า เฮียนไม้ใส่หญ้าเต็มบาสิมาคำมาคูนนะครับความเจ็บบ่ให้ได้ความไข่บ่ให้มี ให้อยู่ดีมีแห้งบ่ให้ทุกข์บ่ให้ยากบ่ให้อึดบ่ให้อยากบ่ให้ขาดบ่ให้เขินอัดจากอัดจากแนว
เออท่านสิมาค้ำมาคูณให้ ให้ลูกให้หลานคือว่านั่น ได้หยังได้หยังมาน้ำแน่เนาะ
โอ้ได้มาพร้อมเบิดทุกอันทุกแนวนั่นล่ะ
แห่ลูกท้องมองลูกวัวได้มาบ่
ได้มา
เรื่องเท้าหาขันดีเนี่ยที่ที่ได้มาบ่
ได้มา
สวยแหวนเงินทองได้มานำบ่
ได้มา
สวยยาปลาปิ้งได้มาบ่
ได้มา
เนี่ยถึงเอิกแล้วได้มาอยู่มากินน้ำบ่
ได้มา
สวยขามาไส้ได้มาบ่
เออไฟขามาใส่ยิงท้ายเชียงใส่ไม่สอยเงินทำถวยบวง อ่าเข่าน้ำปลาในทำแก้วแหวนเงินทอนแสนสิ่งได้มาเบิดทุกอันทุกแนว
เออกันจะมาค้ำคุณให้ลูกให้หลานนี่ลีกะ หัวเชิญขึ้นบ้านขึ้นซองขึ้นว่าบาดเนี่ย
อ่าถ้าอ่าพอใหญ่เจ้าบ้านผู้ว่าจังสันลูกหลานกสิขอขึ้นบ้านขึ้นเฮือนเด้อบัดที่เนี่ย
นะ เดี๋ยวป้าลง YouTube ก่อน ของป้า
อ่าคุณคุณ อ่า อ่าผู้ใดผู้ใดสิเป็นคนล่างเท้าคุณยาย
ค่ะ มาเบิ่งพิธีขึ้นบ้านใหม่ของทางบ้านแม่พรรณีเด้อค่ะเด้อ
ผู้ผู้ใดสิเป็นคนล่างเท้าเตรียมเตรียม
ค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนค่ะ
มาล่าง คุณคุณตาคุณยาย
ประเพณีทางบ้านพี่น้องเป็นคือทางบ้านแม่พรรณีเพิ่นเฮ็ดคือกันบ่ค่ะ อันนี้
อ่ะ
ประเพณีขึ้นบ้านใหม่ค่ะ ค่ะ แม่พรรณีพามาเบิ่งพิธีขึ้นบ้านใหม่เด้อค่ะ ของแม่หนูนามาลัยไทยสงฆ์ พ่อสมเพชรมาลัยไทยสงฆ์ ค่ะ นี่ค่ะ ประเพณีขึ้นบ้านใหม่ค่ะ อันนี้คือบ้านใหม่เพิ่นค่ะ คือบ้านใหม่เพิ่น
อ่ะพอใจกั้นหายใจนิดนึงเด้อกั้นหายใจนิดนึง อ่ะ ครับ ครับอ่ะเดี๋ยวเอา ครับอ่ะเหยียบบาทหนึ่งนะครับให้เงินสามหมื่นเข้ามาห้อง ครับอ่าเหยียบบาทสองให้เงินแสนเข้ามาเฮา ครับขั้นที่สามให้ลูกเต้าเข้ามาหา เหยียบขั้นสี่ให้ท่าสาท่าสีแลนเข้ามาซอย เหยียบขั้นห้าความป่วยอย่าให้มี ครับเหยียบขั้นที่ หกครับให้ได้เป็นสีให้ได้เป็นเศรษฐีมีเงินล้าน ครับ
อืม
ครับ ครับเหยียบขั้นที่เจ็ดให้พ้นจากโทษพันธนาการ ครับเหยียบขั้นที่แปด ให้ได้เป็นพญาเหนือมือ เหยียบขั้นที่เก้า ให้เงินไหลเข้ามือละแสนมือละแสนเด้
สาธุ
อสาธุ เชิญครับคุณพ่อคุณแม่
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนจะตามกันนั่นเองดอก
ครับ
พ่อใหญ่ด้วยพ่อใหญ่ด้วย
อืม
อันทอง
นี่ค่ะเจ้าภาพหันหน้ามาเบิ้ง YouTube โชว์ YouTube ดู นี่ค่ะแม่หนูนามาไล่ไทยสูงค่ะเจ้าของบ้านเนาะค่ะเนาะ
บ้านสาวมันบ่ดีโน้นนี่เออเออ
อืม
เออ
ไป
พอแล้วออกมาหนึ่งวันนาทีออกมา
ไป
เอาไปปะเนี้ย
ไปทักไปถวยกันอยู่ในบ้านมัน
เชิญนะครับเด้ อ
หาบเงินก็หาทองปะเฮาอ่ะ
ครับ หาเงินหาทอง เขาเด้อเอาห้องไหนเนาะห้องของคุณพ่อคุณแม่ ห้องใด ห้องนี้ เอาเสียอาสาเอาเสียอาสามาปูเด้อ
สาดมาสาดมา
อ่า เอาสามาปูแน่ขอบคุณ
เอาไว้ใส่ไหนข้างนอกคือทางไหน จังว่า
เอาสาดมา
ศาสตร์อยู่กับป้าตึง
เอาไปไว้
ศาสตร์อยู่กับป้าตึงศาสตร์อยู่กับป้าตึง นั่นศาสตร์ เอาไว้นี่แหละพี่เอาวางไว้เอาวางไว้ก่อนแม่ เอาวางไว้ก่อนในห้องมันอ่ะ